คนฉลาดแท้จริงวัดได้จากสิ่งนี้ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการเปรียบเทียบ หลายคนมักนิยามความฉลาดด้วยเกณฑ์ที่หลากหลาย เช่น คะแนนสอบสูง ความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ความฉลาดแท้จริงนั้นมีความลึกซึ้งกว่านั้น และอาจไม่สามารถวัดได้ด้วยตัวเลข หรือความสำเร็จภายนอกเพียงอย่างเดียว ดังนั้นเราจึงควรมาพิจารณาปัจจัยที่แท้จริง ที่สะท้อนถึงความฉลาดของคนคนหนึ่งอย่างลึกซึ้ง หนึ่ง ความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัว ความฉลาดแท้จริงไม่ได้หมายถึงการรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หมายถึงความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่น ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลายคนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต และวิธีการทำงานจากที่ออฟฟิศมาเป็นการทำงานที่บ้าน คนที่สามารถปรับตัวและเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น การประชุมผ่านวิดีโอหรือการจัดการเวลาในบ้านได้ดี แสดงให้เห็นถึงความฉลาดในเชิงปฏิบัติ สอง ความสามารถในการเข้าใจและจัดการอารมณ์ แดเนียล โกลแมน นักจิตวิทยาผู้บุกเบิกแนวคิดเรื่อง ความฉลาดทางอารมณ์ ชี้ให้เห็นว่าการเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตนเอง รวมถึงการเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่น หัวหน้าทีมที่สามารถรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกทีมอย่างจริงใจ และช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตร มักได้รับความเคารพ และสนับสนุนจากทีม ซึ่งสะท้อนถึงความฉลาดที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความรู้ทางเทคนิค สาม การคิดวิเคราะห์และการตัดสินใจที่มีเหตุผล ความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบ และตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดความฉลาด ตัวอย่างเช่น นักลงทุนที่สามารถประเมินความเสี่ยง และผลตอบแทนของการลงทุนอย่างมีเหตุผล และไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำการตัดสินใจ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวมากกว่าคนที่ลงทุนตามกระแสนิยม สี่ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ไม่เพียงแต่จำกัดอยู่ในแวดวงศิลปะ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการมองหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ หรือการสร้างโอกาสในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ตัวอย่างเช่น บริษัท Airbnb เกิดขึ้นจากแนวคิดสร้างสรรค์ในการเปลี่ยนบ้านพักส่วนตัว ให้กลายเป็นที่พักให้เช่าสำหรับนักเดินทาง ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจที่พลิกโฉมวงการการท่องเที่ยวทั่วโลก ห้า ความกรุณาและความเข้าใจผู้อื่น คนฉลาดแท้จริงมักแสดงออกถึงความกรุณา และความเข้าใจในความแตกต่างของผู้อื่น พวกเขาไม่ตัดสินคนจากภายนอกหรือสถานการณ์เพียงผิวเผิน ตัวอย่างเช่น ครูที่สามารถเข้าใจปัญหาของนักเรียนแต่ละคน และปรับวิธีการสอนให้เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียนแต่ละคน แสดงถึงความฉลาดที่มีทั้งด้านจิตใจและความรู้ หก ความอดทนและความมุ่งมั่น ความฉลาดแท้จริง ยังวัดได้จากความสามารถในการยืนหยัดต่ออุปสรรค และไม่ย่อท้อเมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลว ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่เคยล้มเหลวในการทดลองหลายพันครั้ง ก่อนที่จะค้นพบวิธีสร้างหลอดไฟฟ้า การอดทนและไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลวของเขา แสดงถึงความฉลาดในเชิงจิตวิทยาและความคิดสร้างสรรค์ เจ็ด การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ คนฉลาดสามารถสื่อสารความคิดของตนได้อย่างชัดเจน และมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียน พวกเขารู้จักเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมกับผู้ฟังและบริบท ตัวอย่างเช่น นักการทูตที่สามารถเจรจาให้เกิดความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยใช้การสื่อสารที่สร้างสรรค์และเคารพความแตกต่าง แปด ความอยากรู้อยากเห็นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ความฉลาด มักสะท้อนผ่านความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกและสิ่งรอบตัว คนที่มีความฉลาดจะตั้งคำถาม และแสวงหาคำตอบอยู่เสมอ เช่น นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาสิ่งแปลกใหม่ หรือคนที่เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ เมื่อเดินทางไปต่างประเทศ เก้า ความสามารถในการบริหารเวลา การจัดการเวลาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สะท้อนถึงความฉลาด คนฉลาดรู้วิธีการจัดลำดับความสำคัญของงาน และจัดการเวลาให้เหมาะสม ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่สามารถแบ่งเวลาในการทำงาน การพักผ่อน และการดูแลสุขภาพอย่างสมดุล มักประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวและการงาน สิบ ความถ่อมตนและการยอมรับความคิดเห็น คนฉลาดแท้จริง ไม่ยึดติดกับความคิดของตนเอง แต่ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นหรือคำวิจารณ์จากผู้อื่น พวกเขาใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง ตัวอย่างเช่น ผู้บริหารที่รับฟังคำแนะนำจากทีมงาน และปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สิบเอ็ด การดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ สุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีเป็นหลักฐานสำคัญของความฉลาด คนที่ใส่ใจสุขภาพ เช่น การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการดูแลสุขภาพจิตใจผ่านการทำสมาธิหรือการพักผ่อนเพียงพอ แสดงให้เห็นถึงความฉลาดในการดูแลตัวเอง สิบสอง ความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ความฉลาดไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวบุคคล แต่ยังสะท้อนถึงการที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ ตัวอย่างเช่น ผู้นำองค์กรที่สามารถกระตุ้นทีมให้ทำงานอย่างเต็มศักยภาพ หรือครูที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนมีความใฝ่ฝันและพัฒนาตนเอง ความฉลาดแท้จริงไม่ใช่เพียงความสามารถทางปัญญา แต่คือความสมดุลของการเรียนรู้ การปรับตัว การจัดการอารมณ์ การคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ ความกรุณาและความมุ่งมั่น คนที่ฉลาดแท้จริงจึงไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่พร้อมจะเรียนรู้ เข้าใจและเติบโตไปกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ